ชื่นมื่นแบบอบอุ่น จัสติน เตชะไพบูลย์ สวมแหวนเอื้อย หม่อมหลวงจุไรมาศ ดิศกุล ในพิธีแบบไทยๆ หลังจากคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศแสนสวยของไร่องุ่นสุดโรแมนติกอย่างนาป้าวัลเลย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็ถึงเวลาฤกษ์งามยามดีที่จัสติน เตชะไพบูลย์ และเอื้อย หม่อมหลวงจุไรมาศ ดิศกุล จะเข้าพิธีสวมแหวนและพิธีแบบไทยๆอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับเส้นทางความรักของทั้งสองนั้น ทั้งคู่คบหาดูใจกันมากกว่า 5 ปี มีไลฟ์สไตล์ที่ชอบการท่องเที่ยวผจญภัยเหมือนกัน นอกจากนี้ในเรื่องของชาติตระกูลก็ถือเป็นการดองกันของสองตระกูลที่ความเหมาะสมกันสุดๆ เพราะฝ่ายชายนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้าไวน์ ฝ่ายเจ้าสาวนั้นเป็นคนของธุรกิจเบียร์ยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย Celebonline ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองมาณที่นี้ด้วย